กลับมากันที่เรื่องของฟุตบอลโลกกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ 12 มิถุนายนจะเป็นวันแรกนะคะของมหกรรมฟุตบอลโลก 2014 จากประเทศบราซิลค่ะ ในส่วนของบริษัทไปรษณีย์ไทยเมื่อวานนี้เราก็เอามาเข้าในรายการ แล้วก็เปิดเผยกับคุณผู้ชมไปแล้วว่า เขามีการเตรียมที่จะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ อย่างวันนี้ก็เป็นการเชิญเอาบรรดาเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนของไปรษณีย์ไทยในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะ มาเตรียมความพร้อมทำความเข้าใจนะคะ ในการที่จะเตรียมรับมือกับมหกรรมฟุตบอลโลก 2014 ซึ่งในส่วนของพี่ๆไปรษณีย์เหล่านี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดที่จำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก 2014 ด้วย ซึ่งวันนี้ก็มีการจัดสัมมนาใหญ่เลยล่ะค่ะนำบุคลากรซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนทั้งจาก 14 จังหวัดภาคใต้ มาร่วมกันสัมมนาในงานเพื่อทำความเข้าใจในกิจกรรมที่กำลังจะมาถึง ซึ่งกิจกรรมหลักๆ วันนี้ก็มีการทำความเข้าใจว่าด้วยเรื่องของการจำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก 2014 การสะสมสินค้าของฝาก แล้วก็การจำหน่ายของที่ระลึกนะคะ ก็มีหัวหน้าของแต่ละสำนักงานเขตไปรษณีย์ทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้มาร่วมกัน เพื่อทำความเข้าใจในกิจกรรมที่กำลังจะมาถึง คุณพนมปาลรัตน์ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 9 ก็พูดถึงการสัมมนาในครั้งนี้ค่ะว่าเป็นการนำเอาหัวหน้าส่วนแต่ละฝ่ายนี่นะคะของไปรษณีย์ทั้ง 14 เขต มาทำความเข้าใจค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการเพิ่มรายได้ ตราไปรษณียากรเพื่อการสะสม การจำหน่ายสินค้าฝากขาย การจำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก 2014 ซึ่งกิจกรรมนี้เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ที่จะเกิดขึ้น 4 ปีมีครั้งนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้อย่างที่บอกแล้วว่าการจำหน่ายไปรษณียบัตรเนี่ยหลาย ๆ จังหวัดจำหน่ายกันไปแล้ว แต่ว่าอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 12 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณพนมปาลรัตน์ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 9 ซึ่งวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์พูดคุยกับเราถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะจำหน่ายไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลก 2014 ปีนี้กันค่ะ
กติกานะครับก็ผู้ที่จะร่วมคำทายนะครับในตรงนี้ก็รวมทั้งพนักงานของไปรษณีย์ไทยเองประชาชนทั่วไปนะครับมีสิทธิ์ ร่วมกันทุกคนนะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับนอกจากในพนักงานของไทยรัฐนะครับที่จะไม่มีสิทธิ์ร่วมในรายการส่งเสริมการขายชิงรางวัลในตรงนี้นะครับและก็ผู้ที่มีภูมิลำเนาหรือว่าเป็นคนต่างชาตินะครับจะไม่ให้โอกาสร่วมกิจกรรมในตรงนี้นะครับเตรียมไว้ครับเตรียมไว้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะไปรษณีย์บัตรที่ใช้ในการ ทายผลตรงนี้นะครับก็มีการพิมพ์จ่าหน้า ถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแต่ว่าผู้ที่ร่วมกิจกรรมก็พิมพ์แค่ชื่อผู้ทายนะครับแล้วก็เติมชื่อทีมที่จะคิดว่าจะเป็นแชมป์ฟุตบอลระดับโลกในครั้งนี้นะครับแต่ทางไปรษณีย์ไทยได้เตรียมการนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกกับผู้ร่วมกิจกรรมนะครับโดยการที่ เตรียมเครื่องปรินเตอร์เพื่อที่จะสั่งพิมพ์ชื่อที่อยู่ผู้ทายไว้นะครับโดยมีโปรโมชั่นว่าอาจจะซื้อ200 แผ่นขึ้นไปพิมพ์ชื่อผู้ทายให้ฟรีอะไรตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ร่วมกิจกรรมเป็นไปอย่างแพร่หลายอย่างมากยิ่งขึ้นนะครับ